ผีเขมรที่เกาะกูด เรื่องมันเกิดขึ้นในปลายฤดูร้อนปีหนึ่ง เมื่อบรรดาสจ๊วตและแอร์รุ่นเดียวกับผม นัดรวมเพื่อนๆที่มีเวลาว่างตรงกันประมาณ10คน จัดทริปไปเที่ยวเกาะกูด โดยพักที่บ้านกึ่งรีสอร์ทบนเกาะเล็กๆส่วนตัว ห่างออกมาจากชายแดนของประเทศกัมพูชาไม่มากนัก โดยความที่อยากทำตัวเป็นไฮโซติดดิน พวกเราจึงทุลักทุเลเดินทางออกจากกรุงเทพไปในตอนบ่าย โดยใช้รถโดยสารปรับอากาศของบขส.จากสถานีเอกมัย มาลงที่ตัวจังหวัดตราด แล้วต่อรถสองแถวไปที่ท่าเรือ เพื่อต่อเรือไปยังเกาะที่พักอีกที ซึ่งกว่าจะถึงที่หมายก็พลบค่ำ ทุกคนก็เหน็ดเหนื่อย แทบจะคลานขึ้นบ้านพักกันเลยทีเดียว หลังจากกินอาหารเย็นที่เจ้าของรีสอร์ทจัดเตรียมไว้ให้ พวกเราจึงออกเดินสำรวจบ้านพักและบริเวณโดยรอบ มันมีลักษณะเหมือนบังกะโลชายหาดแบบโบราณทั่วไป คือยกพื้นสูงประมาณเมตรกว่าๆ ตัวเรือนทำด้วยไม้ มีหน้าต่างโดยรอบ ทำให้อากาศถ่ายเทได้อย่างดี ด้านหน้าเป็นท้องทะเล ด้านหลังอิงแอบกับเนินเขาลูกเล็กๆ ที่มีบรรดาพืชพันธุ์ต่างๆ ขึ้นเบียดเสียดกันอยู่มากมาย เสียงสรรพสัตว์ต่างๆร้องเบาๆ ดังออกมาจากป่าละเมาะ แต่มีเสียงหนึ่งที่ทำให้ผมขนลุก ด้วยความหวาดกลัวปนขยะแขยงมากที่สุดก็คือ เสียงของตุ๊กแกที่ไต่ยัวเยี้ยอยู่ตามผนังบ้าน ระหว่างทางพวกเราได้พบปะพูดคุยกับชาวบ้านที่มาทำงานที่รีสอร์ทแห่งนั้น ทุกคนต่างก็มีอัธยาศัยดี ยกเว้นแต่พ่อแม่ลูก3คนที่มองผมและซุบซิบกันด้วยท่าทางแปลกๆ คืนนั้นพวกเรานั่งเฮฮาตากลมริมชายหาด จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปจนเกือบเที่ยงคืน จึงเดินกลับเข้าตัวบ้านเพื่อพักผ่อน ด้วยความที่สนิทกันมาก แต่ละคนจึงลากเอาที่นอนมากองนอนรวมกันที่ห้องใหญ่ห้องเดียว และพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน ผ่านไปสักพักใหญ่ๆ เสียงจอกแจ๊กจึงค่อยๆลดระดับลงเป็นเสียงกระซิบและเงียบไปในที่สุด แสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาในห้องเห็นเป็นเงาสลัวลางๆ เสียงเกลียวคลื่นสาดกระทบฝั่งเบาๆ กอบกับความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ทำให้ผมเผลอหลับไปอย่างง่ายดาย เวลาจะผ่านไปนานเท่าไรไม่รู้ ผมสะดุ้งตื่นขึ้นเมื่อได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องระงมอยู่ข้างนอก เสียงนั้นทำให้ต้องรีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง และเอามืออุดหูด้วยความเกลียดกลัว น่าแปลกที่บรรดาเพื่อนๆยังคงนอนหลับกันอย่างสบายอารมณ์ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผ่านไปสักพัก เสียงตุ๊กแกก็สงบลง แต่คราวนี้กลับมีเสียงของชายหญิงคู่หนึ่งดังขึ้นเบาๆ ผมพยายามเงี่ยหูฟังว่าเขากำลังพูดอะไรกันอยู่ แต่ก็ไม่สามารถเข้าใจได้แม้แต่คำเดียว เหมือนกับว่าเป็นภาษาเขมร ผมค่อยๆพลิกตัวไปยังหน้าต่างที่เป็นที่มาของเสียง ท่ามกลางความมืดมิดที่มีเพียงแสงจันทร์สลัว ภาพลางๆที่เห็นเบื้องหน้าก็คือ ชายหญิงและเด็กที่ผมพบตอนเดินเล่นเมื่อช่วงพลบค่ำนั่นเอง การสนทนาสะดุดหยุดลงทันที เหมือนรู้ว่ามีคนกำลังแอบฟังอยู่ ทั้งหมดหันมาจ้องที่ผมด้วยสายตาที่เย็นชา อ๋อ พวกชาวบ้านที่ทำงานที่นี่น่ะเอง ผมคิดในใจ พร้อมกับเอ่ยถามพวกเขาเบาๆ ด้วยเกรงว่าจะเป็นการรบกวนเพื่อนที่นอนหลับอยู่ มีอะไรล่ะครับ มาทำอะไรกันดึกๆอย่างนี้ เสียงของผมทำให้เพื่อนบางคนเริ่มขยับพลิกตัว เมื่อเหลียวไปมองก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกำลังโงนเงนลุกขึ้นมานั่ง เพียงเสี้ยววินาทีที่ผมละสายตาจากพวกเขาเหล่านั้น พลันปรากฏภาพของเด็กชายตัวเล็กที่อยู่ข้างนอกเมื่อสักครู่ มายืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องนอน ถือไม้ท่อนใหญ่ท่อนหนึ่งแกว่งเล่นในมือ ผมงงกับภาพเบื้องหน้า ไม่เข้าใจว่าเด็กนั่นแอบปีนเข้ามาในห้องพักของพวกเราตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วเด็กนั่นก็เริ่มวิ่งไปรอบๆห้อง กระโดดข้ามเพื่อนของผมที่ยังนอนหลับอยู่ พลางเอาไม้ที่ถืออยู่ในมือเคาะผนังไปด้วย พร้อมกับส่งเสียงกรีดร้องดังโหยหวน จนผมต้องยกมือขึ้นปิดหู ถึงตอนนี้เพื่อนๆผมก็ตื่นกันหมดแล้ว ทุกคนต่างลุกขึ้นนั่ง และมองหน้ากันด้วยความงุนงงว่าเกิดอะไรขึ้น ผมพยายามร้องห้าม แต่เด็กคนนั้นไม่ยอมหยุด ยังคงวิ่งพล่านเคาะฝาผนังรอบห้องต่อไป ผมจนปัญญาจึงหันไปหาสามีภรรยาที่ยังคงยืนอยู่ที่เดิม พี่มาเอาลูกพี่ออกไปหน่อยซนมากๆเลยเนี่ย ผมกวักมือเรียกสองคนนั่น แต่น่าแปลกที่พวกเขาดูเหมือนจะไม่สนใจอะไรเลย ว่าลูกตัวเองกำลังรบกวนการพักผ่อนของพวกเราอยู่ เฮ้ยคุยกับใครอยู่อะแล้วเด็กที่ไหนมันมาวิ่งเคาะฝาบ้านวะเนี่ย เพื่อนคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้น พร้อมกับมองไปรอบๆห้อง เหมือนกับว่ามันไม่เห็นอะไรเลย เอ้า ก็เรียกให้พ่อแม่เด็กมาเอาลูกเขาออกไปนี่ไง วิ่งเล่นอยู่ได้ไม่หลับไม่นอน ผมตอบอย่างเหลืออด จากนั้นผมขยับตัวลุกขึ้น อาศัยแสงจันทร์ก่อนที่จะเดินไปเปิดไฟ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ห้องทั้งห้องยังคงมืดมิด ท่ามกลางความงุนงงของเพื่อนๆ ผมกดปุ่มเปิดไฟซ้ำแล้วซ้ำเล่า แข่งกับเสียงกรีดร้อง และเสียงเคาะผนังห้องของเด็กนั่น ผมพยายามเปิดปิดไฟอีกหลายครั้ง พร้อมตะโกนขึ้นอย่างเหลืออด ไอ้หนู หยุดวิ่งเดี๋ยวนี้ เมื่อสิ้นเสียงของผม แสงจากดวงไฟหลายดวงบนเพดาน พลันสว่างขึ้น เสียงอึกทึกและภาพของเด็กน้อยคนนั้น กลับหายไปในพริบตา ห้องทั้งห้องกลับเข้าสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง ผมมองไปรอบๆ เห็นบรรดาเพื่อนๆ นั่งรวมกลุ่มกันอยู่ด้วยความหวาดกลัว ผมรีบสาวเท้าเดินออกไปที่หน้าต่างตรงหัวนอน เพื่อมองหาทั้งสามคนนั่น แต่กลับไม่พบอะไรเลย ผมแข็งใจมองฝ่าความมืดออกไปอีกครั้ง เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกลุ่มหนึ่ง เดินอยู่ตรงท่าเรือ พวกเขาหันมามองที่ผมอีกครั้ง ด้วยแววตาเฉยชา แล้วค่อยๆเดินห่างออกไป ออกไป จนกระทั่งลับสายตาในที่สุด เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ผมเดินลงไปดูตรงบริเวณที่เห็นสามีภรรยาเมื่อคืน พบว่ามีศาลเพียงตาตั้งอยู่สองหลัง ทำไมนะ เมื่อวานพวกเราจึงไม่มีใครเห็นศาลเพียงตานี้สักคน ผมสอบถามคนงานดู จึงได้ทราบว่ามันถูกสร้างให้กับสามีภรรยาและลูกชาย ที่นั่งเรืออพยพมาจากกัมพูชา เพื่อหนีสงครามเมื่อหลายปีมาแล้ว แต่โชคร้ายที่เรือมาล่มจมน้ำตายหมดทั้งครอบครัว และศพได้ถูกกระแสน้ำพัดมาเกยบนชายหาดแห่งนี้ ที่น่าแปลกก็คือ ไม่เคยมีใครพบเจอวิญญาณพ่อแม่ลูกครอบครัวนี้มาก่อน และไม่มีใครได้พบกับพวกเขาอีกเลย หลังจากคืนนั้น ฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้เรื่องเล่าลี้ลับด้วยนะครับ